สวัสดีค่ะวันนี้แม่รุ่งเข้าครัวสังเกตได้ที่ดูละครบุปผาสารีมีฉากหนึ่งที่แม่เฒ่าทำน้ำชุบยำให้กินในฐานะที่แม่รุ่งเป็นคนใต้ จะมาสอนทำน้ำชุบแบบร่อยๆให้กินค่ะขั้นตอนแรกก็ตั้งไฟน้ำใส่เกลือเอากุ้งไปต้มให้สุก กุ้งสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมา เปลือกกุ้งมีประโยชน์อย่าทิ้งเอามาต้ม เป็นน้ำซุป เวลารอน้ำซุปมาใส่ในน้ำชุบมันจะร่อยนัด น้ำชุบยำหรือว่าน้ำชุบโจร หรือน้ำชุบกุ้งสดแล้วแต่พื้นที่เขาจะเรียกกัน น้ำซุปน้ำชุบชนิดนี้เขาจะไม่ใช้ครกเขาจะไม่ทิ่มก็จะใช้วิธีการซอยการหั่นการฟัน แบบบางๆเราจะซอยหอมแดงดีปลี แล้วก็หัวเทียมนะคะ เอาเปรียมเอาไว้ เราซอยซ้ำอย่างเสร็จแล้ว เราก็เริ่มมาหั่นกุ้งกันได้เลยนะคะ กุ้งเราหั่นเตรียมไว้ แล้วแต่มักน้อยที่ชอบนะคะ ใส่หมากกะร้อย พอเราหั่นกุ้งเสร็จแล้วเคยที่เรา ไปมอกหรือว่าไปจี เราก็เอาน้ำซุปกุ้ง มาเอาย้ำย้ำย้ำหรือว่า มาบี้ให้ละเอียด จากนั้นเราก็เอาพริก หอมแดงแล้วก็หัวเทียมที่เราซอยที่เราหั่นใส่ลงไปเลยแล้วก็มาย้ำ ย้ำย้ำย้ำให้เสร็จ แล้วก็เราเอากุ้งใส่แล้วก็เราย้ำ ย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ย้ำให้เข้ากันนะคะกุ้ง จากนั้นเราก็มาปรุงรสด้วยน้ำตาล ถ้าอยากให้ร่อยก็ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้แต่วันนี้ไม่มีแม่รุ่งก็ใช้น้ำตาลทรายใส่จากนั้นก็ตบท้ายด้วยมะนาวจะได้มีรสเปรี้ยวร่อยๆนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้น้ำพริกโจร หรือว่าน้ำชุบยำบ้านเราค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำพริกโจรของเรา มากินกับไข่เจียวร้อนๆร้อยนัด ได้เลยล่ะคน บุปผาสารี ทำให้คิดถึงบ้านเกิดของตัวเองเลยค่ะ กินกับลูกตอสดก็ร่อยนัด นะพี่น้องเออ ถ้าใครชอบ หรือว่าใครอยากจะไปลองแล่ทำน้ำชุบยำเรือน้ำชุบโจร ไปทำตามได้เลยนะคะ สูตรตามนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ ให้แม่รุ้งกันนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปนะคะ กินน้ำชุบโจรกินข้าวได้ เลยวันนี้ ทำให้เจริญอาหาร ถ้าใครชอบ ก็ไปทำตามกันเลยนะคะทุกคน ร้อยๆกินกับ ลูกตอหรือว่าสตอนะคะ เป็นผักแกลมอย่างดีเลยของภาคใต้ ร้อยนัดคิดถึงบ้านเราจ้า